จากชิบันบ tamam. ินเล่สตูดิโอบอบเป็นขวบเบิกปัตนบุตรในโอกาสนี้เอาเสิร์ฟเสิร์ฟน้ำตาทั้งสองไม่ฟ้องเป็นคู่กันแล้วได้เป็นผัว ิบเมียแก้วแน่แล้วกัความสุขสันหวังมอบสีวิตจิตใจไว้อกเดียวกันต่างก็สถานยืนมาไฟฟันถึงวันวิมาพ่อแม่ญาติมีต่างสวยเติมเสริมสร้างให้เป็นพลาทุกาให้สมดัง าถนาให้คู่สมลดสมรักสม,กสมกดังโหลาพ่อแม่เหมือนฟุ้งทั่วหน้าตาก็มาเพื่อไว้พรใสจงพองหาใครย,ยืนยาวมันเรียบแต่พันันววันแก่เ่าลงไป พอจงเนื้องน้องหลังไลแม่เกิดเป็นลูกยิงสายให้เลิศด้วยปฏิภาบัดน,นี้ทั้งสองสมปองเป็นคู่กันแล้วได้เป็นผัวที่มียแก้มแน่แล้วกับความสุขสันแมนย่ยามพังพาผิดไปอาภัยให้กันดวงใจ คำพันห oh ัวเดียวมีเด <Ở S 1> ียวอดุญาทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเกี่ยวเกี่ยวกันนะเด้อเกี่ยว้ายแล้วก็เกี่ยวว่าเกี่ยวกนและก็ยิ้มเสนากัะเด็อก็ขอให้เป็นพัวแก้วเมีนที่ผัวเยี่ยมเมียแซวก็ขอยให้พ้องอากาศดึงเตาหยอดท่องกระบอกหยอดเตียนด้วยกันเนอ คองหาให้ยืนยาวมันอย่าแปรพันสู้วันแก่เท่าลงไปสับสินเงินทองขอจงเนื่องน้องหลังไหลแม้เกิดเป็นลูกยิงสายให้เลด้วยปฏิภา ั่นแม่นยาม่างหาที่ไปอภัยให้กันดวงใจสอจงยืนมาต่อคำควันโอเดียวมีดี มีละขอเสียงตัวมือดังๆให้กับทั้งครูสำนวใหม่ด้วยแสดงถึงนับจิตน,น้บใจของทางแขกผู้มีเกียรติเท่าซึ่งในมีโอกาสเอาเบาหับในงานมั่นบาดสีสู่ขวนเป็นจุดเริ่มต้นในการใส่ชีวิตครูจากใจจิตของทางบุดนตรีปิลลี่สตูดิโอขอมอบเป็นความฮับความแพงกับทางแขกเข้าพี่้องทุกตัวทนันกันแล้วกันเนอะสภาพบุรุษสุภาพสตีทันยิงทันสายพี่้องบัานเท่าทางบัานสิบีไรพี่้องทางเมืองปนฮงพี่้องทางแขงเกียงจัน สิบีพี่ดองทั้งน้าดีพี่ดองทั้งบ้านใบพนไสพนสูงและพี่ดองจากทาง,ทงนครหลวงเขาในกตาตาใหไบเกียทั้งวันจะเป็นงานด่วนมันก็มีความหมายควบเหนักเซ่งเราพิกันตอนทับจากทางจอภาพอาจตอนทับทางแขกภูมิเกียรเราเละเกินวันตอนทับอายามมมมมม่างอบอุ่นขอให้เขาทั้งสองหักกันจุดกวาถือไม่เท่ายอดทองถือกระบอกยอดเพชรเนาะ เป็นพวเดียวเมียเดียวเป็นพวครับเมียคูนเป็นครอบครัวที่จเจริญทางมีพาสุกตลอดมีตลอดไปพอพทักแขกภูมิเกิหอากับมาแสกควิบ